ว้าว ออกต้งออกนาเจ้า เนี่ย ออกต้งออกนา นี่ขนาดเปิ้นหมักดินไว้เมื่อต้นปี๋แล้วนะนี่นะ หลังทำนาเปิ้นหมักดินไว้ เออ ข้าวออกหันก่อนะ ข้าวมันออกหันก่อ นี่เจ้า ออกต้งออกนา วันนี้อากาศดีขนาดเลย ฝนจะตกเลย แต่ว่าก็เหมือนฝนจะตกก็บ่ตก วันนี้เย็นมาแล้ว เย็นซุยๆ เลย ว้าว นี่เมื่อต้นปี๋เปิ้นปลูกหอมนะนี่นะ สวนหอมนะนี่นะ ต๋อนนี้ทำนาเปิ้นก็ ฤดูทำนาเปิ้นก็ไถนาต่อเจ้า ดูตี้เฮานี่เด้อ ผ่อบ่าเป้าเด้อ โอ้ย บ่าเป้าไฟ กิ๋นก็บ่ได้กิ๋น นี่จะป้อมขว้างหั้นละ นะ นี่ก็แหมต้นนะ ว้าว มาแอ่วต้งใต้กั๋นเจ้า เอ้ย งัว พอเปิ้นเลี้ยงงัวเป๋นร้อยๆ เปิ้นเอาอันนั้นกั้นนะ เอาไฟกั้นนะ ดู ดู หญ้าออกใหม่หมดแล้วเนี่ย งัวได้กิ๋นหญ้าออกใหม่หมดแล้ว ฝนตกมาติ๊ดนึ่งอะ นะ อันนี้เลี้ยงงัวตั๋วเดียว ปลูกหญ้าหื้อกิ๋นตึงไร่มันนะ โอ้ งัวเปิ้นเนี่ย แล้วเปิ้นไถนาแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่มีใผไถแต่นา วันนี้ไถแล้วบ่ เนี่ย งัว ตั๋วเดียวปลูกกิ๋นหญ้าตึงไร่กั๋นนะ มาต้งเจ้า มาต้งเจ้า เอาเปิ้นตัดไม้นะ ว้าย ขับรถมือเดียวได้อยู่ โอ้ ปิดนี่หันละ วันนั้นมาปิดงัวเข้าอะ งัวเข้าไปกิ๋นน้ำแถวปุ้นเอาอะ เอ้ย มากิ๋นหญ้าเฮาอะ หญ้าเฮาปลูกน่ะนี่นะ ว่าหยัง เจ้า ต้งนาวันนี้เจ้า เย็นสบายดีมาก เย็นดีขนาด ฝนจะตกกั๋นนี่นะ